กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผม TP Lucky คนดีคนเดิมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SCUM นะฮะ อี พี นี้ก็เป็นเอ่อ อี พี ที่สองครับของของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวมา refer ความทรงจำกันนิดนึงนะครับก็คือผมเนี่ยได้ย้ายจากเซิร์ฟเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟเก่ามาแล้วนะฮะเออนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่มาขอพึ่งใบบุญของชาวบ้านนะครับก็คือเรียกได้ว่ามาอยู่ที่คนอื่นนั่นเองนะฮะนะครับมากับพวกแครอทนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมไป หาไขควงมาใช่ไหมครับแน่นอนครับ อี พี นี้ก็ตามเรื่องราวเลยครับเราจะไปลงคิวบ็อกกันครับซึ่งผมไม่อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับคิวบ็อกแหละครับเพราะว่าผมอะทำมาเป็นปีแล้วครับโอ้แบบเนิ่นนานมากแล้วครับการลงคิวบ็อกนี่แบบเป็นอะไรที่ easy easy นะฮะกูเกลียดเสียงตัวเองมากเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ผมก็มานั่งจัดของครับรอเพื่อนๆครับแต่ผมว่าจัดไม่นานหรอกนะ ผมทำอะไรเร็วอยู่แล้วนะครับอืมตอนนี้ผมจะใช้อะไรนี่ต้องแบบว่าลงคิวบ็อกทีนี้ต้องแบบ กระกระมิดกระเมียนน่ะ <laughs> ตระหนี่นะครับตระหนี่นะคิวไอไข่ควงนกไข่ควงแดงก็เอามาใช้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ Infinity Root แล้วครับท่านผู้ชมคือถ้าไม่ใช่ Infinity Root แล้วเนี่ยเวลาจะใช้ของอะไรเนี่ย ก็ต้องคิดสักนิดนึงแหละครับไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่า จะไม่มีของใช้เอานะฮะดูดูจากตู้เนี่ยดูตู้พวกนี้แบบปืนพวกผมแทบไม่มีใช้กันเอาง่ายๆดีกว่าเนี่ย <laughs> ถ้าโดน raid บ้านขึ้นมาทีเนี่ยยังงงและสงสัยอยู่เลยว่าจะเอาปืนที่ไหนไปสู้กับเขานะฮะ แต่ยังไงซับมันก็ไม่สาสาระสำคัญอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกผมบอกกันแหละว่าผมมาเล่นเนี่ยนะครับจริงๆก็มีหลายเกมมากนะไอไอไอพันขาก็อยากเล่นนะตอนนี้ครับแต่ว่า เออยังไงก็เล่นเล่นกับแครอทก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสเล่นกับพวกเขาได้นานอีกแค่ไหนนะครับเพราะว่าต้องต้องพูดตามจริงนะครับว่าตอนนี้ก็ก็เริ่มแบบต่างคนก็เริ่มแบบว่าปลีกเวลากันมาไม่ทันแล้วนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ใช่แบบวัยรุ่นจ๋านะครับคือวัยทำงานกันทั้งนั้นนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของร้านอาหารถ้าเปิดร้านทำอะไรพวกนี้ครับก็คือแบบ เข้าใจได้ครับก็เข้าใจได้นะฮะ ก็เลยก็เลยแบบว่าช่วงนี้ที่มีโอกาสที่ยังเล่นกับพวกเขาอยู่เนี่ยผมก็จะตักตวงความทรงจำไว้นะครับเป็น memory ในสมองผมว่าเออผมเคยเคยได้เล่นกับเขาอีกอีกช่วงหนึ่งนะครับวันหนึ่งที่ผมจะกลับมาดู YouTube ที่ผมเคยเล่นเล่นไว้ผมก็ไม่รู้ว่า YouTube เนี่ยผมจะทำได้อีกนานแค่ไหนนะฮะจะเลิกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แต่ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกครับยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับแต่ว่าก็ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าวันหนึ่งผมอาจจะสถานะนะครับอ่าความเป็นอยู่ผมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับการงานงานอาจจะยุ่งขึ้นหรือหรือแบบไม่มีเวลาเพราะบอกตรงครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้มีรายดงรายได้เลยมากมายสักเท่าไหร่ครับเออถ้ามีคนตามคลิปหนึ่งเป็นแสนๆเงี้ยอ่าอันนั้นพอเข้าใจได้ครับว่าเออทำทำเป็นอาชีพได้แต่ว่ามันก็ไม่ยั่งยืนนะเพราะว่าจะมีคนเลิกดูเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่าเอ่อจะทำไปถึงเมื่อไหร่นะฮะแต่ยังไงซะนะครับณตอนนี้ก็ผมก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะยังอยู่ยังไม่ไปไหนนี่ครับท่านท่านผู้ชมครับ Daily Pack นี่ใครเล่นอยู่เซิร์ฟนี้หรือเซิร์ฟประมาณนี้ครับคือมันไม่ได้มีแต่เซิร์ฟเซิร์ฟนี้นะบอกตรงนะแต่ว่ามันก็มีหลายๆเซิร์ฟแหละที่มีรับ Daily Pack นะครับยังไงก็ไปศึกษาดูนะว่าเออเซิร์ฟนี้เขามีบอทไหมนะฮะอะไรอย่างงี้ครับก็ว่ากันไปครับแต่ช่วงนี้ครับโอ้โหแม่บอกเลยครับแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยโอ้โห <laughs> มาเยี่ยมบ้านกูจังเลยนะครับนะฮะยังไงก็โอ้โหขอความกรุณาครับหลายๆตี้ครับเบาๆกับผมหน่อยฮะโอ้โหอยากย้ายผมแบบต้องย้ายเร็วเลยนะครับยังไงก็เบาๆหน่อยนะครับแบบโอ้โหตี้ผมก็แบบว่าไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรนะครับเบาๆหน่อยนะพี่นะโอ้โหพี่มาเยี่ยมมาทุกวันเลยฮะไม่หวัดไม่ไหวเลยจริงๆนะฮะยังไงถ้าว่างถ้าว่างๆกันก็ขอความกรุณานะครับไปไปตีกับตี้อื่นบ้างนะฮะตีบ้านผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ประสาทจะเสียครับโอ้โหจะไปฟาร์มก็ไม่กล้าไปครับตอนนี้ขอแบบขอมีแบบว่าเรียกเรียกว่าไงอ่ะคือเรียกว่าขอมีเป็นกรณีกรณีไปนะครับโอ้โหพี่มาที่แบบโหบางวันนะเชื่อป่ะท่านผู้ชมแม่งตี้หนึ่งอยู่ทิศเหนือตี้หนึ่งอยู่ทิศใต้อ่ะโอ้โหทำยังกับกูแบบของในบ้านมีเยอะอย่างเงี้ยนะฮะของในบ้านก็แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ที่เห็นว่าเอ่อบ้านเนี่ยเป็นอิฐเป็นปูนแล้วเนี่ยนะฮะก็คือเจ้าของเจ้าของบ้านเขาเขาทำไว้อยู่แล้วนะนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเรามาพึ่งใบบุญเขานั่นเองฮะเรียกว่าข้างนอกดูดีครับข้างในไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ลูกปืนหนึ่งแทบจะไม่มีนะโคตรแบบว่ารันทดจริงๆนะครับยังไงก็ขอความกรุณาครับตี้อะไรบ้างวะผมจำไม่ค่อยได้ตี้ม็อบตี้เซเว่นตี้อ่าโอ้เยอะครับเดี๋ยวขออภัยจริงๆนะครับโอ้โหแม่งมึงคือมึงมากันแบบว่ากูนี่แบบว่าแทบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะครับบางคนนี่แบบว่ามานอนยิงแบบไม่คิดจะไปไหนกันบ้างเหรอวะไม่คิดจะไปทำอย่างอื่นกันบ้างเหรอคือแบบบางคนแม่งนอนนานจริงนะนอนเป็นชั่วโมงอ่ะนอนรออ่ะ <laughs> แบบความพยายามมึงสูงมากอ่ะนะครับก็โอเคนะฮะก็ก็มีสีสันดีนะครับก็สนุกดีครับแต่ว่าบางทีประสาทจะประสาทจะแดกอ่ะ <laughs> คือออกจากบ้านทุกครั้งนี่แบบระวังตัวสุดๆครับช่วงนี้ครับโอ้โหโคตรอันตรายครับแม่ลูกค้าเยอะเหลือเกินครับโอ้มากันแบบบึ้มๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมเป็นไหมแบบเวลาเราแบบทำอะไรเสร็จแล้วแล้วแบบต้องมานั่งรอโค้ดใครนานๆเนี่ย มันโคตรเซ็งเลยแม่งนี่ผมจัดของเสร็จนานมากแล้วเนี่ยผมต้องมานั่งรอพวกมันเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมคอมจัดของนานขนาดนี้แม่งเอ้ยแจ้งตำรวจจับแม่งเอ้ยโอ้โหพูดถึงแจ้งตำรวจจับแล้วก่อนแม่พูดคำนี้ขึ้นพูดคำนี้ขึ้นมาครับ เอ่อผมมีอะไรเล่าให้ฟังเว้ยมีมีอยู่คือแบบ อันนี้ที่เล่าให้ฟังคืออย่าไปหาทำนะคือถ้าอย่าไปทำอ่ะคือแบบพอทำแล้วแบบพอเขาแบบว่าสวนเข้ามาจริงๆแบบจะหน้าจ่อยเอาจะหน้าแตกครับคือ มันมีมันมีคนอยู่คนหนึ่งครับเอ่อเรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์แหละนะครับคงคงจะเห็นว่าเอ่อมีคนเนี่ยแบบ เขาไปฟ้องกฎหมาย พี ดี พี เอ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับในในหรือว่าแบบพวกแบบหมิ่นประมาทอะไรเนี่ยครับในในแชทออนไลน์นะครับก็คือคงจะไปเห็นตัวอย่างแหละแล้วก็อยากจะลองทำบ้างครับก็มีวันหนึ่งเขาคงคงไปปะทะวะไปมีวิวาทะปะทะปากกับใครสักคนหนึ่งแหละนะครับ แล้วก็แบบกระโตกกระตากขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะฟ้องนะคุณแบบมาหมิ่นประมาทฉันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปเอ่อลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วแม่งก็เอาบันทึกประจำวันนั้นนะมาโพสต์ขู่เขานะครับแล้วก็เอาแล้วก็เอาเบอร์ในเบอร์ใน Facebook ของของคนที่ปะทะปากด้วยนะครับ เอาเบอร์ครับโทรไปหาแม่เขาเว้ยตอนแรกแม่เขาก็รำคาญนะแม่เขาก็ไม่อยากคุยหรอกว่าเด็กทะเลาะกันใช่ป่ะเออพอโทรไปหนักๆเข้าแม่เขาบอกว่าโอเคงั้นไปคุยกันที่ชั้นศาลด้วยกันหน้าจ่อยเว้ยนะเด็กเลยรีบ <laughs> หายหัวเลยเอาง่ายๆน่าจะลบโพสต์อะนะครับ เออนะฮะ แต่ลงบันทึกประจำวันคงไม่คงคงไม่ต้องถอนหรอกเพราะว่ามันเป็นแค่ลงบันทึกประจำวันเฉยๆคือแบบ มึงนึกว่าคนอื่นเขาโง่มั้งชิบหายมึงนึกแบบคนอื่นเขาแบบแหม ก็ไม่รู้อะนะว่าไปไปฟังอะไรใครเขามาถึงได้มั่นใจแบบไปไปไล่ลงบันทึกประจำวันคนอื่นแล้วก็ไปขู่ว่าจะฟ้องเขานะครับโอ้ฟ้องกูอยากให้ฟ้องทีกูอยากดูมึงมีตังค์ไปฟ้องเขาไหม เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะครับคือ เอาศาลจะรับคำฟ้องหรือเปล่าเอาง่ายๆดีกว่าเออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ <laughs> แม่งกู กูละเชื่อเลยกูละเชื่อเลยนะครับแม่ นะฮะ คือผมมองผมอยากจะบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะครับ รวมถึงทุกๆคนด้วยนะครับทั้งคนที่แม่ง ปะทะปากกันแล้วก็ฟ้องกันนะครับผมจะบอกว่าสังคมเราแม่งบอบช้ำพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องต้องแบบมาซ้ำเติมกันเองด้วย การกระทำแบบนี้นะครับคือถ้าสมมติว่าไงอะถ้าคุณอยากจะอยู่สูงอะคุณอย่าเหยียบคนอื่นขึ้นไปครับคุณเดินขึ้นมาของคุณเองดีกว่านะครับ ไม่ใช่แบบมาสร้างกระแสสร้างคอนเทนต์ห่าเหวไม่รู้ นะครับก็อยากจะบอกไว้แหละว่า เอ่อ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่านะครับ คุยกันดีๆ สร้างสังคมให้มันดีนะครับแบบไม่ต้องแบบ
ทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ได้
คอนเทนต์ toxic ห่าเหวเลยเนี่ย
ทำไม
รอดูคลิปแม่งอยู่ในคอนเทนต์
เลยอ่ะ
toxic อ่ะ ก็ไม่เห็นเอาลงเลย
เพิ่งถามเมื่อกี้พี่
นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบ
ผมตาย
เออ เรา เราเล่นเกมอ่ะ เล่นเกมเรา คือคนเราเล่นเกมเพื่อจะแบบ
เดี๋ยวจะไป
เรา
ไป
เราอยากมีความสุขอ่ะถูกป่ะเออ
ไป ไปบล็อกกัน
เรามาเล่นเกมเราแบบอยากจะคลายเครียดอ่ะ
ไปเปล่า
แล้วถ้ามาเจออะไรแบบนี้ มัน มันก็จะเครียดหนักกว่าเดิมอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างสรรค์สังคมครับ โดยเริ่มจากตัวเราเองดีกว่านะฮะ
บล็อกอ่ะเข้าเข้า
นะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อตัวคุณนะครับ แล้วก็ดีต่อความคิดของคุณด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้หมายผม หมายถึงคนที่แบบชอบเอาเรื่องของ เอาเรื่องเอาราวคนอื่นนะ แบบ กู กูไม่ได้ กูไม่ยอม กูจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอเขาสวนมา เออ งั้นเจอที่ศาลเงี้ย ทำไงต่อนะครับ หน้าจ่อยไปดิ หน้าเด็กไปดิ ทำอะไรไม่ได้เลย ฟ้องร้องกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเว้ยท่านผู้ชม ก่อนเริ่มแรกเลยต้องไปแบบแจ้งความตำรวจก่อนนะครับ ตำรวจจะเรียกอ่ะ ด่านเรื่องด่านแรกแล้ว ตำรวจก็จะเรียกมาไกล่เกลี่ยนะครับ เขาขี้เกียจทำเรื่องอะไรเรื่องปัญญาอ่อนพวกนี้ ตำรวจเขาไม่แบบบ้านบ้านเมืองกำลังระส่ำระสายแบบวุ่นวาย เขาไม่มาสนใจกับเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆ เขาก็จะเรียกพยายามเรียกมาไกล่เกลี่ยนะฮะ เอาละเสียเวลาไปหนึ่งช็อตละ เท่ากับว่าคนฟ้องแม่งต้องต้องเสียเวลาหนึ่งวันเอ่อหนึ่งครั้งที่ไปฟ้อง แล้ววันครั้งที่สองต้องไกล่เกลี่ยถูกไหมตำรวจจะเรียกคู่กรณีมา เสร็จปุ๊บอ่ะไม่โอเค ลงรอยก็ไม่ได้กูแบบแม่งศักดิ์ศรีสูงจัดนะ อ่ะโอเค ตั้งทนาย ฟ้องนะครับ แจ้งความลงแจ้งความแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปยื่นเรื่องต่อศาลอีกศาลเขาก็จะแบบอ่ะ ยังไงก็ไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยในชั้นศาลเนี่ยดูดิสองไกล่เกลี่ยนะคิดดูมึงเสียเวลาไปขนาดไหนแล้วแล้วแถมถ้าแบบถ้าแบบตั้งทนายนะก็ต้องมีเงินค่าทนายมีปัญญากันเหรอฮะกูอยากจะรู้ว่าเงินมึงเหลือขนาดนั้นเลยเหรออาจจะมีคนบ้าทำอย่างนั้นก็ได้นะแบบศักดิ์ศรีสูงอะไรเงี้ยแต่ถามว่า กูว่าทำได้ครั้งเดียวอ่ะอีกครั้งหนึ่งก็ไม่กล้าแล้วเพราะว่าแบบ พอมันรู้แล้วไงว่าเออการฟ้องร้องคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มึงไปดูทีวีเยอะไงนะ ได้ยินบ่อยไงฟ้องฟ้องจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด งานนี้ต้องจบที่ศาลนะครับไม่มีไกล่เกลี่ยอะไรประมาณนี้นะฮะไปเห็นตัวอย่างมาเยอะไงก็เลยคิดว่ามันง่ายไงนะครับเออพอมาลองกับตัวเองก็คงจะรู้แหละว่ามันยากนะก็เอาสักทีสิเขาก็รออยู่แม่เขาก็รออยู่เอาสักทีสินะ <laughs> เงียบทำไมลบโพสต์ทำไมฮัลโหลนะครับแม่ก็ นะก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังครับสุดท้ายที่ พอไปโทรกวนๆแม่เขาเยอะๆหน่อยแม่เขาโมโหไงแม่เขาโมโหไงก็เลยว่าเอองั้นเจอที่ศาลเลยจ่อยดิเงียบ นะครับเงียบไปจ่อยไปนะฮะเอ๊ะ ตามนั้นเลยครับ แม่ กูละเชื่อจริงชีวิตมนุษย์ ทำเพื่อ โอเค ได้ไปสักที จังหวะนี้ ไปด้วยกันเลยก็ได้ไป เดี๋ยวซอซอรอด้วย เข้าเข้าด้วยกัน เข้าด้วยกัน ซอไปส่งแค่ตรงหน้าคิวบ็อกอะแล้วก็จบ ไปส่งผมเฉยส่งผมกับโจเฉย โจมาโจมา เฮ้ยเฮ้ย <laughs> sorry sorry จังหวะนี้ผมไม่ตั้งใจจริงครับท่านผู้ชมครับ จังหวะที่ผมง้างเนี่ย จะเห็นว่าเขาเข้ามาพอดีครับ แล้วพอผมเห็นว่ามีเพื่อนมาขวางนี่ ผมพยายามบิดหลบแล้วครับ แต่ว่ามันไม่พ้นจริง ๆ ครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ตั้งใจ
เนี่ยรอรอบหน้านะ
วันนี้รอบหน้ารอรอคิวรอบหน้าเลย
นี่นี่
เฮ้ย
เพื่อนกูฮึกอะ
หน้าประตูของเต็มเลยมาช่วยเก็บหน่อย
ได้
ไอ้ภูมิภูมิเก็บยังภูมิภูมิไปเก็บก่อน
ไม่อะไรแบงค์มึงมึงล็อกมุมนั้นไปเดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้ เพื่อน
เสร็จยังโจโจ
ครับ
เอาเอามาหมดปะเนี่ย
ไม่อยากเช็คกันเลยน่าจะหมดแหละ
ไม่หมดนะ
หน้าประตูอะเหรอจะช่วยเก็บ
ใช่ใช่เดี๋ยว
หน้าประตูไม่แค่ชุดทางแค่แหละเพราะมันมีแค่ปืนสี่ชุดอะ
มันมีกิลลี่อยู่อ่ะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าประตูอ่ะเดี๋ยวดึงด้วยกิลลี่แพงนะ
พวกผมเปิดได้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมต้องเปิดผมต้องเปิดรอดึงอ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งออกกันอ่ะ
อะไรนะ รอจังหวะวิ่งออกเหรอ
อ่า
น่าจะหมดแล้วครับ
อ่ะไปไปออกออกออก
ไอ้แบงค์ขยับมาแบงค์ขยับมา
ออกออกเร็วออก
แบงค์มา
ดึงดึงดึงออกมาดึงมา เร็วเร็วเร็ว ไงออกแล้วหมอไม่ หมอไม่ต้องรอแก๊สลงหรอก
หมอไม่ต้องรอแก๊สลง
ใครว่างใครว่างแบกปืนหน่อยแบกปืนหน่อย ถ้าอยากแบกปืนนะ
พากูแบก
โอ้กระเป๋าพี่ไขควง
อย่างอื่นกูทำ
หมอไม่ต้องรอแก๊สลงท่านผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าผมหมายถึงอะไรครับ คือผมแทนตัวเองว่าหมอครับหมอหยองหมอหยอง <laughs> นะฮะแล้วก็คือเรื่องของเรื่องคือโจโจเนี่ยคนที่เข้าไปกับผมเขาบอกว่าเฮ้ยต้องเอาหน้ากากกันแก๊สไปด้วยอย่าลืมอย่าลืมผมบอกโอ้ยระดับผมเนี่ยไม่ต้องรอแก๊สลงหรอกนะฮะ เขาไม่เชื่อไงเขาไม่เชื่อไงโอ้ยถ้ารู้ประวัติแล้วจะหนาว ถามว่าทำไมหนาว เพราะว่าบ้านผมอยู่ข้างโรงน้ำแข็งครับ
บ้านให้ เดี๋ยวไปรอบ้านให้
นะไปนะ
ทีกับผมตัวแตกครับพี่
ปีนไม่ได้เหี้ยออกทางไหนวะ
ออกทางนี้โจมึงก็วิ่งมาทางชื่อกูดิ ที่มึงเจอกูเมื่อกี้
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเจอ Phoenix แล้ว
สวยครับสวย
เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนเดี๋ยวผมไปไปช่วยอีกรอบนึงตัวผมหนาวไอ้ร้อนมากอะเหงื่อออกแบบ
โอ้โหเย็ดแม่
กูได้แล้วกูได้แล้ว
เยี่ยมครับนายหยอง
มันมีห้องมาวะ
แบบเป็นมาตาศึกอะ
ไอ้เหี้ยบังเกอร์นี้แม่งเหมือนไม่มีคนมาฟาร์มเลยวะ
ไม่เจอว่ะเจอเจอห้องเดียวเหรอวะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เจอ Phoenix ห้องเดียวอ่ะไม่เจอแล้วอ่ะ
เฮ้ยภูมิจำรถจอดได้ป่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
กูไปละทิศอยู่ทิศเอ่อทิศทิศ E ทิศ E จากบังเกอร์
จำได้ว่า
เลยราง
ถนน
เลยรางรถไฟไปอ่ะ
เนินสูง
อ๋อโอเค
เนินสูงไม่เลยไม่เลย
โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วซ้าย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 
โจโจบางนี้บางนี้บางนี้ตามหมอมา
ตามหมอหยองไป
ได้คีย์การ์ดมา
ตามหมอมาตามหมอมา ระยะหลังเนี่ยนะครับตั้งแต่อัปเดต ศูนย์จุดแปดห้า มานะครับจน แปดสิบห้า กว่าๆเนี่ยนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าคีย์การ์ดเนี่ย drop ง่ายมากครับเขาเริ่มจะปรับเปลี่ยนนะครับแนวทางเกมนะครับตอนนี้นะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยคีย์การ์ดหายากมากนะครับเราต้องเอ่อใช้วิธีในการปั๊มตัวนะครับก็คือ ก็คืออะไรครับก็คือสร้างตัวใหม่เรื่อยๆครับพอ คือตัวใหม่เนี่ยพอไปไขตู้ตู้งัดนะครับมันจะได้คีย์การ์ดใช่ไหมแล้วเราก็ใช้วิธีนี้กันมาตลอดใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมมีความรู้สึกว่าคีย์การ์ดเนี่ยมันเยอะมากเหมือนเขาจะอำนวยความสะดวกในการหา ซี โฟร์ หรือเปล่าวะคือคีย์การ์ดเนี่ยนะครับคือที่อัพอัพอัพ patch มาล่าสุดเนี่ยคือคีย์การ์ด drop ง่ายหนึ่งละสองคือหุ่นยนต์แม่งดัก drop ชิ้นส่วน ซี โฟร์ นั่นหมายความว่าเขาอยากจะให้ เอ่อตัวเกมเนี่ยนะครับเอ่อรูปแบบของ SCUM เนี่ยคือ มีการใช้ ซี โฟร์ ได้มากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าโอกาสในการหาก็มากขึ้นครับคือเอาง่ายๆถ้าตี้ไหนเนี่ยนะครับไม่มีสายตัด หรือสายไขเนี่ยนะครับผมมองว่า ซี โฟร์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากยากเย็นมากเลยนะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าโอ้โหแต่ หุ่นยนต์ก็ drop แค่ keypad กับ timer ใช่ไหม เอ่อ ไอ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  ไอ Terminator หรืออะไรสักอย่างที่เป็นรูปคล้ายๆเมาส์อ่ะ อันนั้นไม่ drop หรือ drop วะแต่ผมว่าไม่น่าจะ drop ยังไงซะก็ต้องมีคนงัด kill box กับตัดระเบิดอยู่ดีแหละ แต่ผมมีความมีความรู้สึกว่าอ่า อ่าการหาการหาชิ้นส่วน ซี โฟร์ เนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่าง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าคีย์การ์ด drop คีย์การ์ด drop ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหุ่นยนต์ก็ drop ชิ้นส่วน ซี โฟร์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นโอกาสที่สูงมากๆเลยนะครับที่หลายๆตี้เนี่ยจะมี ซี โฟร์ ใช้นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ แปลกดีนะครับแต่ซีไอไอเรื่องคีย์การ์ดจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะเพราะว่ายังไงซะมันก็เหมือนเดิมแหละเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ปั๊มกันอยู่ดีแหละจะ drop ง่าย drop ยากยังไงก็ ยังไงก็มีใช้อ่ะนะครับยังไงก็มีใช้แถมบางทีกิจกรรมของแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็มีอ่ารางวัลเป็นคีย์การ์ดเช่นกันนะครับคือรางวัลเป็นคีย์การ์ดเนี่ยแทบจะทุกเซิร์ฟเลยมั้งที่ผมเจอนะครับ เวลามีกิจกรรมใหญ่ๆนะนะครับไปนักทัพนักรบมึงเข้าไปลื้นก่อนเลย ไม่ได้ไม่ได้อย่ายิงอย่ายิงยิงแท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 งวิ่งสวนกูนี่
ไม่นะผีระเบิด
อ๋อยิงเลย
ผมถอย
กัน
เอาเออ
มีมีพกเวลาใครมีเก็บเสียง
ไม่มี
พี่แก้ผ้าเลยพี่ดอม
กูจะบอกว่ากูเอาดาบปลายปืน มาแปะไว้ให้
มึงยิงมึงยิงผีระเบิดมึงเตรียมรับแรงปะทะเลยนะ
อื่นๆแล้วกันนะ
เราเราเข้าไปธรรมดาได้นะ
เหลือดาบปลายปืนสองอันหยิบกันไป
เข้าไปแล้วโดดโดดขึ้นไปข้างบนถ้ามันมาก็ยิง
ไหนใครทำตู้อะไรเอ่ยมีตู้ชื่อซอฟ เอ อาร์ สไนเหรอ
มันจะช่องจะพอเลยเหมือน เอ อาร์ อย่างเดียวเลยหรือไง
กูมองว่ากูว่าปืนอะ แป๊บนึงนะ
ไอโจ
อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ปืนอะ
เฮียบึ้มเลยตรงนู้น
เป็นแนวตั้งเลย
ใครไปก็ไปกูไม่ไปหรอก
นะน่าจะเย็นนะน่าจะเย็นนะ
ใช่
ไปหายากกว่าได้นะหยอก
ไม่งั้นมันไม่มองไม่เห็นเลยนี่
ไม่หายว่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
จากข้างนอก
ปิดประตูอ่ะประตู เฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
สองอัน
ข้างบน ค้างปะเนี่ย
สวยงาม
ค้างปะ
ไม่
มันอยู่ข้างล่างนี่คิวบ็อกอยู่ข้างล่างตรงนี้
ไม่ไปอีกมานี่มานี่มานี่
อยู่หลังได้อยู่หลังได้เปล่าเหลืองได้เดี๋ยวโดดอ่ะ
อ๋อเออเอ้ยกูหลงทางว่ะใครเข้าไปดูเลยตรงนู้นมีอะไรเปล่าเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
ไปตาย
เยี่ยบานเลย
เพียบเลย
หลบไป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 
เดี๋ยวผมล่อเดี๋ยวผมล่อเดี๋ยวผม
เออหลบหลบไปต้องล่อหลบไป
เอาแล้ววุ่นวายแล้ววุ่นวายกลัวเดี๋ยวมีแทงกันเองกูหลบกันแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่
โจอย่าซ้ายโจโจอย่าซ้าย
หาเหล็กมาให้สักสิบเอ็ดอันดิ
มันต้องซ้ายปะมีพกปะมีพกไหมอย่ายิงให้
ไม่มีไม่มีด้วยเอ้ยไม่มี
ให้ระเบิดรอโอ้โหเสียงติ๊กติ๊กติ๊กข้างหูก็เลยเหี้ยระเบิดแล้ว
วิ่งล่ออยู่
เอาแท็กซี่ไปไหน
อยู่ไหนวะเนี่ย
แท็กซี่บอลนี่ต้นตีน
อุ้ยมีปืนด้วยตรงเนี้ยเดี๋ยวไปไปไขอันนี้ก่อนอุ้ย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 
ยี่ผีมาไงเนี่ย
มันวิ่งมาเห็นอยู่
โอ้แล้วอุ้ยแล้วอุ้ยแล้ววิ่งหนีนะ
ถ้ามีครบยัดเลยยัดประตูเลย
กูอย่างชอบเลย
นะเราขึ้นไปข้างบนเหรอครับ
โอ้โหสามตัวไอ้เหี้ย
ไปไปไป
โอ้หมอเอาอยู่แค่สามตัวเอง
ข้างล่างไม่ยอมซ้ายถ้ามีนะ
เจอหมอทางนี้ทางนี้ทางนี้
สรุป
วิ่งวิ่งตามหลังเต็มเลย
ไหนหลบไป
วิ่งตามหลังเต็มเลย
ไหนวะ
เอ้ยนี่มันทางเดิมเหรอวะ
ทางออกไอ้หยองต้องไป
มีมีผีตะ
ไอ้หยองพากูมา
เอ้ยทำไมมันมีผีตายอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราตีจนหมดแล้วไม่เหรอ
เราวนนะนะเนี่ยเราวนอยู่นะ
อ้าวชิบหาย
ทาง
ทางไหนวะนี่เราก็กลับมาทางเดิมโจโจเราดูวิ่งกลับไปทางนู้นเมื่อกี้ตรงไปทางนู้น
วุ่นวายชิบหาย
ตามหมอมาตามหมอมา
ไอ้เหี้ย
ตามหมอมา
เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่มี
นี่นี่นี่หมอเจอแล้ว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 หมอเจอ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 
เจอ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 อะไรนะ
จะเป็นกันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่ไง
วุ่นวายชิบหาย
อุ้ยทีนทีทีนที
ไหนไหน
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
อันเก็บดิเอาผมเก็บเอา
ไม่เก็บไม่เก็บอ่ะยกนอกกูไม่เก็บอ่ะกูเข้าข้างใน
ไม่เดี๋ยวต้องเข้าข้างในไง
เดี๋ยวนะมึงแย่งแต่ไม่เก็บเนี่ยนะ
ต้องไงไม่ไงต้องต้องไปของข้างในก่อนไงพี่ของสำคัญข้างใน ไปข้างนอกเดี๋ยวค่อย
แม็กแม็ก
หมออยากได้น้ำอ่ะ
แล้วห้องนี้ไม่มีน้ำเลยเนี่ย
ห้องนั้นเนี่ยนะเออ
มีผมมี
เดี๋ยวต้องไปเหล็กเก็บข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหล็กนี่ผมใส่เพจไปด้วยนะพี่
จัดไปเลยใช่
เหมือนมันยิงกัน
Oh, just kidding.
มันต่อย
No.
มันแชร์จอได้
มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวกูช่วยเก็บ
Island
อ๋อแค่
คือมันเพิ่ง
ไอ้แต่มันลง
ตัวออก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 เร็วแก๊สมา ตัวออกมาเร็ว
พี่
มันไม่ยอม
ออกมาออกมาออกมาวิ่งออกมา
At this point, you can either get out or become part of the decor. Our
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ผมลงตรงนี้
อย่ายิงเดี๋ยวโดนกูอย่ายิง
Ten seconds mark.
เย้ยเหลือ
เดินถอยหลัง
จะได้อะเหลืออีกห้องนึง เมื่อกี้ได้ทีโฟป่ะ
จังหวะวับมาก็ใส่เลยก็ได้
ได้ได้แพ็คเหมือนเดิมครับผีมาผีมา
ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีมายับเลยครับ
แม่มันก็ต้องมีกันบ้างครับท่านผู้ชมครับโหเมื่อกี้ผมไขไปได้แค่สี่ห้องนะครับห้องสุดท้ายนี่คือแก๊สลงก่อนนะครับไม่ได้เอาหน้ากากมาครับก็อยู่ต่อไม่ได้ครับก็ต้องออกมาก่อนครับเสียดายครับปืนหนึ่งชุดเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นปืนอะไรแต่ว่ามันเป็นไข่ธรรมดานะก็ไม่น่าจะเป็นปืนดีอะไรเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าล็อกเงินล็อกทองเนี่ยผมงัดออกหมดแล้วนะฮะ ประมาณครับแหมสิบตียังรู้พันนักปราชญ์ยังรู้พังครับขออภัยครับท่านผู้ชมไง และนี่ก็คือ อี พี ที่สองครับตอนแรกจะบอกวันที่สอง <laughs> ไม่ใช่นะแม่งอัดหลายวันมากครับกว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปครับอัดอัดเยอะมากครับก็คือต้องหาของหาอะไรครับรวบรวมเยอะกว่าจะได้ทำอะไรสักสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นลงคีย์บ็อกนี่ก็นานอยู่นะนานนะกว่าจะหาไขควงหาอะไรได้ครบนะครับ สุดท้ายนี้ครับตอนท้ายนี่ขอฝากถึงตี้ในเซิร์ฟฮอตฟิกนะครับอย่าเพิ่งมาลุมกูเยอะเด้ <laughs> มากันน้อยๆหน่อยโอ้โหมาทุกวันนะครับมาแบบแหมไม่พักเลยนะครับยังไงก็ไปไปตีตีคนอื่นบ้างครับ ทิ้งไว้ให้น้องเนี่ยแบบได้เดินบ้างนะฮะแบบให้น้องได้เฉิดฉายอยู่ในเอ่อเซิร์ฟบ้างนะครับผมตีกูแตกกูก็ย้ายมึงไม่มีใครตีอีกนะบอกให้ <laughs> ครับแล้วไงเจอ อี พี หน้าครับทุกท่านครับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคิดถึงทุกคนเลยครับขอบพระคุณมากที่ติดตามครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ไปแล้วครับไปครับ
ตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแต่ว่าหาเศรษฐี
โรงแรมมาเราเอาไว้ลองนั่งตึงขับตุกตุกเสาพังตึงเสาเสาเดินจ้องก็ไปหาสักตึงกูตีใจตัดยาวไปตัดตึงไม่ใช่เกียร์จะนอนตอนบ่ายอ่านบอกภาษีกูมีก็ไม่จ่ายฟิลโรนัลโดแต่ทุกคนก็จะขายแต่เป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่